ในวิดีโอนี้เราจะอธิบายวิธีการป้อนใบสำคัญทั่วไปค่ะ มาที่บัญชีหนึ่ง บันทึกทันที สมุดรายวันทั่วไปค่ะ สมุดรายวันทั่วไปเป็นเมนูสำหรับการสร้างใบสำคัญเกี่ยวกับฝากถอนเป็นต้นค่ะ ซึ่งสามารถป้อนวันที่ใบสำคัญ แล้วเลือกประเภทที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ รายการที่หนึ่งและสองหมายถึงเงินสดออกและเข้าตามลำดับค่ะ ถ้าเป็นเงินสดที่ถอนออกไป ให้เลือกหนึ่งค่ะ ป้อนรหัสบัญชี เพื่อระบุว่า เงินออกไปจากบัญชีไหนค่ะ วิธีการป้อนรหัสบัญชีมีสองวิธีค่ะ ดับเบิลคลิกที่ช่องรหัสบัญชี เพื่อดูรายการบัญชี หรือจะป้อนชื่อบัญชีหรือรหัสบัญชีโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ จากนั้นใส่จำนวนเงินที่ถอนออกไปค่ะ แต่ถ้าหากในกรณีที่เป็นเงินที่เข้ามา ให้เลือกรายการที่สองค่ะ และป้อนบัญชีที่เกี่ยวข้องค่ะ ตัวอย่างเช่น เราได้รับเงินจากบริษัทลูกหนี้ ตรงนี้เราก็กรอกรหัสบัญชีเป็นบัญชีลูกหนี้ค่ะ และป้อนลูกค้าผู้ขายที่เป็นลูกหนี้ของเราที่ฝากเงินเข้ามาค่ะ และใส่จำนวนเงินที่ได้รับค่ะ และในรายการสามและสี่คือเดบิตและเครดิตค่ะ ถ้าต้องการทำการหักล้างยอดเงิน สามารถป้อนรายการบันทึกรายวันได้ด้วยตนเองค่ะ ตัวอย่างเช่น หากมีบัญชีลูกหนี้ในบัญชีของคุณ ให้ป้อนบัญชีออมทรัพย์ในเดบิต ป้อนบัญชีธนาคารที่ได้รับเงินที่ได้ทำการเชื่อมบัญชีไว้แล้วค่ะ และกรอกจำนวนเงินที่ได้รับค่ะ ส่วนในเครดิต เนื่องจากมีบัญชีลูกหนี้เพิ่มเข้ามา ให้ป้อน บัญชีลูกหนี้ค่ะ และป้อนลูกค้าผู้ขายที่ชำระหนี้เข้ามาค่ะ และกรอกจำนวนเงินค่ะ และทันทีที่คลิกปุ่มบันทึก ข้อมูลที่กรอกก็จะถูกสร้างขึ้นเป็นใบสำคัญทางบัญชี และจะไปอยู่ในรายงานต่างๆ ใบสำคัญทั่วไปนี้เป็นเมนูที่สามารถสร้างสมุดรายวันเดบิตและเครดิตตามสถานะทางบัญชีค่ะ